สบายดีสุดครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานานะฮะคือวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับ อ่าปกติผมก็จะไม่อยากจะตอบคอมเมนต์สักเท่าไหร่นะแต่วันนี้ผมขออนุญาตอ่าพี่คนนี้ตอบคอมเมนต์แล้วกันนะฮะ คือ พี่เขาอ่าถามประมาณว่า ทำมาหากินที่ประเทศไทยในประเทศไทย จนมีรถมีบ้าน อ่า จนสบายแล้วตอบแทนบุญคุณประเทศไทยอะไรบ้างบ้างหรอ อะไรแบบนี้ฮะนอกจากหาเงินให้ตัวเอง คือก่อนอื่นหมดผมต้อง ขอบคุณประเทศไทยนะครับที่ให้คนลาวหลายๆคนรวมทั้งผมได้มา ทำงานและมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนเลยแหละที่มีชีวิตที่ดีขึ้นในประเทศไทยต้องยอมรับเรื่องจริง ว่าคนลาวหลายๆคนมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เพราะมาทำงานที่ประเทศไทยนะฮะ แล้ว ผมก็ไม่เคยลืมว่าผม มีอยู่มีกินเพราะประเทศไทย ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ให้ชีวิตใหม่กับผมก็ว่าได้นะฮะผมไม่เคยลืมบุญคุณ อ่า คนจะดีหรือไม่ดีนะฮะผมไม่ได้มองว่าประเทศนั้น ผมมองว่าเป็นคนๆไปเพราะผมคิดว่าทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ผสมปนเปื้อกันไปนะฮะ คือ ถ้าถามว่าแล้วผมจะตอบแทนอะไรประเทศไทยผมบอกตรงๆนะครับผมก็เหมือนกับแรงงานทั่วไปนะฮะเหมือนกับแรงงาน ต่างประเทศมาทำงานที่อีกประเทศหนึ่ง ผมก็เป็นแรงงานลาวที่ทำงานที่ประเทศไทยก็เหมือนแรงงานลาวทำงานที่ประเทศเกาหลีแรงงานไทยไปทำที่งานที่ประเทศเกาหลีประเทศอิสราเอลประเทศไต้หวันอะไรแบบนี้ก็แรงงานแบบนี้ผมก็ แบบแรงงานแบบนั้นนะเพียงแต่ว่าผมมาทำงานที่ประเทศไทย และผมก็รู้สึกและสำนึกดีว่าผมเอง อ่าที่ได้มีกิน อ่าแล้วก็ได้หลายๆสิ่งหลายอย่างก็เพราะประเทศไทย ผมไม่เคยต่อว่าหรือว่าร้ายกับประเทศไทยผมไม่รู้นะครับว่าคนลาวคนอื่นๆเป็นยังไงผมไม่รู้คืออย่างนี้นะ คือผมพูดออกมานี่ทุกสิ่งทุกอย่างจริงจากใจนะครับ คือผมการที่ผมพูดอะไรออกมาเนี่ย ผมไม่เคย ต่อว่าคนอื่นไม่เคยต่อว่าแม้แต่คนประเทศเดียวกันคนลาวเหมือนกันไม่เคยต่อว่าคนไทยผมไม่เคยต่อว่านะครับเพราะผมเชื่อว่า มันคนจะดีหรือไม่ดีมันเป็นคนๆไปไม่ไม่ได้อยู่ที่ประเทศหรอกครับมันอยู่ที่คน นะ ผมก็ยัง คิดเสมอว่า ผม มีอยู่มีกินก็เพราะประเทศไทยนะผมไม่เคยว่าประเทศไทยในทางที่ไม่ดีนะครับและสิ่งที่ผมทำได้ก็คือการที่ ไม่สร้างปัญหาให้ประเทศไทย นะครับ ไม่สร้างปัญหาให้ประเทศไทย ไม่ ให้ร้ายประเทศไทยในทางที่ไม่ดีคือย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับเพราะว่าผมจะมีการท่องเที่ยวกรุงเทพอะไรเงี้ยผมไปที่ไหนผมก็จะถ่ายคลิปว่าตรงนี้สวยตรงนู้นสวยนะครับ อ่าเพื่อให้คนที่ประเทศผมได้ดูได้เห็นว่าเออสวยงามจริงๆนะครับ คือมันก็มีคนบางจำพวกบางกลุ่มนะฮะที่ต่อว่ากันไปต่อว่ากันมาอันนั้นเป็นเรื่องของเขานะครับผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นอันนั้นปล่อยเขาไปแล้วแต่เขา ส่วนตัวของผมเอง ผมก็รักบ้านเกิดเมืองนอนของผม รักแผ่นดินที่ผมเกิดและผมก็รักประเทศที่ให้ชีวิตกับผม ให้ชีวิตใหม่กับผม รักประเทศที่ให้ผมเกิดมาแล้วก็รักประเทศที่ให้ชีวิตผมให้งานผมทำนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะคนจะมองยังไงก็เรื่องของเขาคนจะมองยังไงก็แล้วแต่นะ คือจะให้ผมตอบแทนบุญคุณ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงจริงๆนะครับผมก็เป็นแรงงานตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่ สิ่งที่ผมทำได้ก็ที่ผมพูดแหละ ว่าผมจะตอบแทนอะไรผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงคือตัวผมมาปฏิญาณกับตัวเองว่าผมอะ จะไปบริจาคเลือดอันนี้ไม่รู้ว่า สิ่งเล็กๆน้อยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตอบแทนหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าผมมันเป็นคนที่แบบว่าการทำบุญอะอย่างเงี้ย อ่าคือผมไปบริจาคมาแล้วรอบนึง แล้วผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมจะไปอีกรอบที่สองคือจริงๆแล้วอ่ะเขาให้ผมไปอ่าใบที่มันมีใบมาผมจะไปต้องไปแต่เดือนเมษาแต่ผมคิดว่าร่างกายผมมันไม่มันช่วงหลังๆมันไม่ค่อยดีผมก็เลยคิดว่ารอร่างกายผมแข็งแรงเดี๋ยวผมจะไปอีกรอบนึง ก็เป็นรอบที่สองนะครับ คือผมไปแล้วรอบนึงคนไหนดูคลิปผมก็คือจะรู้ว่าผมไปมาแล้ว คือนี่แหละครับสิ่งเล็กๆน้อยๆอาจคนอาจจะแบบว่านี่เหรอการตอบแทนมันมันไม่ใช่การตอบแทนบุญคุณหรอกครับมันเป็นการที่ผมอยากจะทำเฉยๆอันเนี้ย การที่ตอบแทนผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงผมก็อยู่ ก็เรียกว่าอยู่โดยไม่สร้างปัญหา เพราะผมคิดว่า ผมก็มาทำงานที่ประเทศไทยอย่างถูกต้องต่อกฎหมายนะฮะนี่เป็นพาสปอร์ตผมนะ มีวีซ่าทำงานนะครับ นี่ก็เป็นวีซ่าที่ปั๊มมาทำงานใกล้จะไปต่อแล้ว แล้วก็นี่ก็เป็น บัตรทำงาน บัตรทำงานของผมนะฮะ ทำงาน เห็นไหมผมหล่อไหม มีแค่นี้นะครับชีวิตของผมผมก็อยู่ดำเนินต่อไปนะฮะ คือผมก็อยู่แบบนี้นะครับถ้าผมอาจจะทำคลิปอาจจะไม่เข้าหูใครบ้าง อาจจะผิดใจใครบ้างผมก็ขอโทษนะจุดๆนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับประเทศไหนๆในโลกใบนี้ทั้งนั้นนะเพราะว่าประเทศนั้นๆไม่เคยทำอะไรให้ผม คือคือบางคนเขาอยากจะไปว่ากันอะไรกับเรื่องของเขาอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวเพราะผมคิดว่าตัวผมเองผมจะดำเนินทางชีวิตของผมเองนะฮะ ว่าผมจะไปทางไหนไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังคือผมดำเนินชีวิตของผมเองอย่างหนึ่งนะฮะ คือบอกไว้เลยนะครับว่าผมไม่เคย คิดไม่ดีกับประเทศไทยเลย คือจริงๆแล้วก็มีหลายคอมเมนต์นะมาคอมเมนต์ผมต่อว่าผมหนักๆก็มีแต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะผมไม่ได้สนใจบางคนก็ถึงกับว่าผมเนรคุณเลยก็มีนะฮะมีมีเหมือนกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่ใจนะเพราะผมคิดว่าผมไม่ได้เนรคุณเนรคุณผมไม่เคยเนรคุณอะไรผมไม่เคยทำอะไร พอคนมาพูดส่วนมากก็ไม่ใส่หน้าโปรไฟล์หรอกมาด่า ด่าเพื่อเอามันเฉยๆด่าเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีถ้าการที่ด่าผมและเขารู้สึกดีใช้ชีวิตอย่างแจ่มใสก็ปล่อยเขาไปฮะ เรื่องนั้นนะฮะแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ก็ผมอยู่ที่ประเทศไทยผมก็ไม่เคย ทำอะไรไม่ดีให้คนไทยหรือให้ประเทศไทยนะครับและผมก็ขอบพระคุณประเทศไทยที่ให้คนลาวอย่างผมและครอบครัวผมอยู่ ในประเทศไทยอยากกินอะไรก็ได้กินอยากมีอะไรใช้เหมือนคนอื่นก็ได้ใช้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมพูดจาอะไรที่ไม่เข้าหูใครผมก็ขอโทษขออภัยในจุดนี้นะฮะ อ่านะครับถ้าใครอยากจะด่าอยากจะว่าอะไรผมก็ อ่าแล้วแต่นะเพราะว่าผมคิดว่า อะไรที่ผมไม่รับถ้าด่ามาหนักๆผมไม่รับก็เข้าตัวเขาเองนะฮะคนไหนที่อวยพรให้ผมก็คนนั้นก็ได้รับสิ่งดีๆไปนะฮะ ผมว่ามีแต่คน อันนั้นเท่านั้นแหละฮะที่ดีๆก็มาด่าคนที่เขาไม่ได้ด่าเรา ส่วนมากถ้าคนปกตินะฮะเขาก็จะ ออกความคิดความเห็นตามปกติไม่มีคำหยาบคายแค่นั้นนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานานะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย